วันนี้ที่ท่านสวมา
การทำงานของอุทยานแห่งชาติกุยบุรีพยายามทุกวิธีไม่ให้เขาออกจากพื้นที่
ชุมชนก็ดีใจนะคะ ที่ท่านลงมาเยี่ยมชุมชนของเราอ่ะ
กับสอง
มีผู้คนหลากหลาย
การมีส่วนร่วมระหว่างพี่น้องประชาชน
มีผู้คนที่
ในการท่องเที่ยวโดยใช้ผ่านทรัพยากรและระเบียบของกฎหมายของอุทยาน
หลายภาษาหลายพื้นที่มารวมกันก็คือเป็นหมู่บ้านรวมไทยนะคะ
แล้วผมไม่รู้เขาของเรา
แล้วก็ขอบคุณท่านที่ ได้มาเยี่ยมชุมชนของเรา อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ขอบคุณท่านที่ได้มาเยี่ยมชุมชนบ้านรวมไทยของเราค่ะ
ขอบคุณท่านสวนะคะ ที่เลือกหมู่บ้านของเราที่จะเข้ามา เยี่ยมชมและให้คำแนะนำในการแก้ปัญหา เรื่องระหว่างคนกับช้างและกลุ่มอาชีพต่างๆ การแนะนำแนวทางให้เราได้มีอาชีพและได้อยู่แบบยั่งยืนค่ะ
ใจว่าชี้
วันนี้สืบเนื่องจากท่านสมาชิกวุฒิสภา
เบาะแสว่าคนไปทำอะไรที่ไหนอะไร
พร้อมคณะนะครับ ได้มาตรวจเยี่ยม
อยู่ที่คณะกรรม
พื้นที่หมู่บ้านรวมไทยตามโครงการ
พัฒนา ซึ่งจะมีทั้ง
สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในท้องที่ก็รู้สึก
ทางภาคอุตสาหกรรมภาคบริการภาคท้องถิ่น แล้วหัวหน้าส่วนราชการที่ตัวแทนส่วนกลาง
ยินดี และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้หมู่บ้านรวมไทยของเราโดยเฉพาะราษฎรในหมู่บ้าน
ช่วยกัน แล้วก็จะทำตั้งแต่เริ่มปี 68 ผมคิดว่าคงจะ
ได้มีโอกาสมาพบท่านสมาชิกวุฒิสภาเพราะท่านมาในวันนี้แสดงว่าท่านใส่ใจถึงปัญหาความเดือดร้อน
ทัน มิถุนาเนี่ยเขาก็จะส่ง ตอนนี้เขาบอกให้เราส่งไป
และความต้องการของราษฎร
แต่ที่ส่งไปเราก็ไปพัฒนาเทียม
นะครับเพราะฉะนั้น ท่านสมาชิกวุฒิสภามาในวันนี้ก็เปรียบเสมือน
แล้วก็ต้องพูด เนี่ยผมว่าปัญหาช้างเนี่ย
ท่านได้ แนะนำหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
เขาพระบรมราโชวาท เป็นเป้าหมายในการดำรง
การแก้ไขปัญหาช้างป่า หรือแม้แต่กระทั่งการส่งเสริมและมาอาชีพให้กับราษฎรในหมู่บ้าน
แล้วถ้าเราทำให้สำเร็จอย่างนี้เนี่ย เชื่อว่าสิ่งที่ท่านสอนเนี่ย
ซึ่งล้วนแต่เป็นประโยชน์
เป็นความ
กับราษฎรทั้งสิ้น เพราะว่าหน่วยงานราชการเองก็ต้องนำคำแนะนำของท่านเนี่ย
แต่มันก็จะได้ ถ้าท่านกินแต่หญ้าให้เขาเนี่ย
ไปปฏิบัติอย่างเร่งด่วนเพื่อให้เกิดรูปธรรมและชัดเจนครับ
ท่านกิน หญ้าทุกวัน
วันนี้เนี่ยเรามาที่หมู่บ้านรวมไทยเนี่ยนะครับก็เป็นศูนย์โอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว ที่อำเภอกุยบุรีนะครับหมู่บ้านรวมไทยก็เป็นหมู่บ้านที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้จัดสรรที่ดิน ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้ามาทำกินนะครับเพราะนั้นหมู่บ้านที่นี่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือความร่วมมือร่วมใจความสามัคคีแล้วก็มีธรรมชาติที่งดงามมีความเป็นป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยยังมีฝูงช้างมีฝูงกระทิงซึ่งพี่น้องประชาชนแถวนี้ก็ทำในเรื่องของการท่องเที่ยว ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำกุยบุรี นอกจากนั้นสิ่งที่วันนี้ผมได้พบก็คือพี่น้องเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็ทำในเรื่องของการประกอบอาชีพเสริม ทำในเรื่องของสินค้าโอท็อป นะครับก็มีสินค้าหลายตัวซึ่งค่อนข้างที่จะน่าสนใจ เช่นเทียนหอมนะครับ ในเรื่องของขนม บ้านรวมไทยเราก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว ผู้ที่ชื่นชมธรรมชาติทุกท่านนะครับชื่นชมวิถีชีวิตของคนที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเนี่ยนะครับก็ทำยังไงถ้าท่านมีเวลาแวะมาเยี่ยมที่นี่มีของอร่อยมีธรรมชาติมีสัตว์ป่านะฮะที่ยังมี อย่างอุดมสมบูรณ์เนี่ยให้ท่านได้สัมผัสกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เชิญชวนนะครับที่บ้านรวมไทยอำเภอกุยบุรีครับ